เป็นที่น่าสังเกตว่าการจัดงานโอลิมปิกหลายครั้งในประวัติศาสตร์ มักเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จนหลายคนเชื่อว่ามันอาจเป็นคำสาปโอลิมปิกก็เป็นได้ อย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ที่เบอร์ลิน ซึ่งจัดขึ้นในยุคของฮิตเลอร์ และได้ใช้โอลิมปิกนี้เป็นเวทีแสดงอำนาจของนาซี และหลังจากนั้นเพียง สาม ปี โลกก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอลิมปิกที่มิวนิก กลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์ก็ได้บุกหมู่บ้านนักกีฬา
จับนักกีฬาอิสราเอล สิบเอ็ด คนเป็นตัวประกัน และจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่โลกไม่มีวันลืม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โอลิมปิกมอสโกหรือสหภาพโซเวียตก็ถูกบอยคอตจาก หกสิบ ประเทศทั่วโลก เพื่อต่อต้านการรุกรานอัฟกานิสถาน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โอลิมปิกแอตแลนตา ก็เกิดระเบิดกลางสวน ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ปี สองพันสี่ โอลิมปิกเอเธนส์ก็จัดงานจนงบบานปลายมหาศาล หลังจบงานเศรษฐกิจของประเทศกรีซก็เข้าสู่ภาวะวิกฤต ปี สองพันยี่สิบ โอลิมปิกโตเกียว ที่ต้องเลื่อนออกมาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้การแข่งขันจะเกิดขึ้น ก็ต้องจัดโดยไม่มีผู้เข้าชมเลย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์